ยามเมื่อตะวันงาย ยามเมื่อตะวันงาย จะได้ฆ่าไข่เข้าไปในป่า ม่อนตั๋วแห่งข้า ดีอกดีใจ๋ จะจวนนงไวเข้าไปในป่า เออ เออ
ได้มาเถิงป่าเถิงดง ได้มาเถิงป่าเถิงดง เก็บเห็ดใส่ถุง เก็บเห็ดใส่ไต้ ดอกมันจาดใหญ่ นั่นเห็ดไข่เหลือง อู้ได้ไปเปือง นั่นเห็ดซ่าหาง
อันนั้นเป๋นเห็ดกระด้ง อันนั้นเป๋นเห็ดกระด้ง อู้กั๋นตรงๆ อันนั้นเห็ดขา มีหลายแต่ว่า นั่นเห็ดพุงหมู ก้อยผ่อก้อยดู นั่นเห็ดหลังอึ่ง เออ เออ
ข้าใจ๋เก็บกั๋นไวๆ ข้าใจ๋เก็บกั๋นไวๆ ก้อยพดตั๋วไหล เก็บเห็ดไข่ห่าน อันนั้นเห็ดถ่าน ดอกสีดำๆ แก๋งกิ๋นเติงลำ นั่นเห็ดนาม้อย
อันนั้นดอกมันสีเหลือง อันนั้นดอกมันสีเหลือง บ้านนอกในเวียง ฮู้กั๋นทั่วถิ่น เป๋นเห็ดข้าวบิน แก๋งกิ๋นเมื่อแลง ดอกสีแดงๆ เป๋นเห็ดน้ำหมาก เออ เออ
เก็บเห็ดกั๋นหนอได้หลาย เก็บเห็ดกั๋นหนอได้หลาย จะจวนคำจาย อ้ายปี้ปิ๊กปอก บ่ดีกำยอก เห็ดมันจะแล้ว กั๋วมันบ่แผว หอเฮือนบ้านจ้อง
ปิ๊กมาเถิงบ้านเถิงจอง ปิ๊กมาเถิงบ้านเถิงจอง ต๋ายแล้วอี่ตอง หื้ออยู่เวิกเวิก ต๋าแป๊จะเบิกเงินซื้อยาคุม หื้อแม่อี่จุ๋มไปรีไปกาด เออ เออ
จะไปใจ๋กาดใจ๋รี จะไปใจ๋กาดใจ๋รี แม่กิ๋นนารี ไปซื้อจิ๊นลาบกิ๋นตั๋วก็สาบ เยียะเวียกเยียะก๋าน หื้ออ้ายปี้หนานก้อยดูแลลูก
จะนั่งโกยอู่จ้าจา จะนั่งโกยอู่จ้าจา บึดแม่มึงมา ซื้อข้าวหนมมาฝาก ซื้อจิ๊นมาลาบ จิ๊นควายแดงๆ ฮอดต๋าวันแลง ก้อยยังพักผ่อน เออ เออ